สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวเคสสำหรับ แท็บเล็ต Alldocube iPlay ยี่สิบ พี นะครับ ตอนที่ซื้อเนี่ย มันไม่มี option ให้เลือกนะ บางรุ่นเนี่ยมันจะมี option ให้เลือก ว่าจะไปเอาฟิล์มเอาเคสไหมแต่เนี่ยมันไม่มีเลือกเพราะว่ามันเป็นของจีนแดงก็หาค่อนข้างยากนะ ผมก็ไม่มีแต่ผม ผมก็เลยต้องไปซื้อตามมาก็เลยมาทำให้ดูนะครับ ตัวนี้ซื้อมาจาก shopee เก้าสิบห้า บาทนะครับ มีค่าส่งนะแต่บอนี้มีใช้โค้ดส่งฟรีก็เลยได้มา ก็ส่งตัวที่สั่งสั่งจะ ส่งจากต่างประเทศนะครับ ตอนสั่ง สาม เดือนสามเนี่ยวันนี้วันที่ แปด ก็ได้ก็ถือว่าเร็วนะสำหรับต่างประเทศก็ได้เคสมานะครับ แต่มัน มันไม่ตรงรุ่นหรอกนะครับ เป็น คือเวลา search เข้าไปก็ชื่อหาชื่อมันนะแต่ตัวนี้ก็แบบเหมือนกับ เครื่องเป็นเครื่องจีนนะครับ มันก็เลยค่อนข้างเป็นอะไรนะ เหมือนกับมี รูปทรงมันคล้ายๆกันนะครับ ก็หาว่าตัวไหนที่มัน อรองรับกล้องที่มันอยู่ ตรงกลางนะครับอ่า ก็เห็นมันบอกว่ามัน universal ใช้ได้หมด เราก็เลยไปหามาก็โอเคนะครับ ลองใส่แล้วก็ใช้งานได้ นะครับ นะครับแนะนำไม่ซื้อเลยนะเพราะว่าแท็บเล็ตมันโอกาสเสี่ยงที่จะตกสูงนะ อ่ามันก็ราคาไม่แพงนะก็เลยซื้อมา เก้าสิบห้า บาท ใส่ได้พอดีนะครับ เวลาใส่ก็ ตัวเคสก็เหมือนเคสทั่วๆไปนะคล้ายๆเคส iPad สมัยก่อนก็มีอย่างเงี้ยสไตล์นี่แหละครับอ่ามียางยืดใช้ไปนานยางยืดมันก็ชอบเสื่อมนะ อ่าแล้วก็มีรูรูกล้องก็ตรงก็โอเคแล้วนะครับ แล้วตัวนี้ก็พับ เสียบตรงนี้ได้นะครับ เพื่อเป็นเคสตั้งได้ เวลาใส่ก็ เสียบเข้าไปนะครับภาพ นะครับฝากล้องไม่มีปัญหานะครับไม่ได้บัง กล้องหน้ากล้องหลังก็ไม่ได้บังนะครับ แต่เวลาใช้งานเนี่ย ก็ขอบก็อาจที่จะรำคาญนิดนึง มันจะไม่มันจะไม่ฟิตพอดีเป๊ะนะครับอย่างตรงเนี้ยมันก็จะขยับไปขยับมาได้ ขยับไปขยับมาได้นิดๆนะครับ อาจจะถ้าคุณอยากยึดยึดอาจจะต้องไปหากาวสองหน้าแบบดีๆนิดนึงนะครับนะเพราะว่าถ้าไม่ดีเดี๋ยวมันดึงแล้วมันจะลอก นะติดติดพวก สามเอ็ม นะครับอ่าก็จะปิดหน้าจอกันหน้าจอเป็นรอยได้ เพราะว่าฟิล์มก็ไม่มีนะ แต่คอเจ้าก็เริ่มจะเป็นรอยแล้วอันนั้นไม่ค่อยไม่ได้ใช้อะไรเลยพอเราลากเราเคสมาก่อนแล้วกำลังจะสั่งฟิล์มมานะครับ หาตรงรุ่นค่อนข้างยากนิดนึง นะ เพราะว่าจะรอสั่งอ้าวเริ่มเป็นรอยนิดๆแล้วผมก็เลยต้องรีบใส่มา แล้วมาดูครับว่าครับก็ไม่ได้บังอะไรนะครับรู อ่าแจ็คสามจุดห้าก็โอเคนะครับรูชาร์จก็ใช้ได้นะครับ อาจะมีรูซิมอยู่ตรงนี้นะครับเขาไม่เกี่ยวปกติเราก็ไม่ได้อยู่แล้ว นะกล้องก็คือบางทีที่บอกอ่ะบางทีมันตำแหน่งมันจะขยับขยับนิดนึง แนะนำก็หา อาจจะต้องหากาวสองหน้ามาแปะนะครับยึด การ พอมันขยับเนี่ยมันจะงงบางทีมันก็จะบัง อ่า นะครับโจปุ่มอะไรก็กดได้ตามปกตินะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็คงสั้นๆจบถึงนี้นะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel แฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ